กราบสวัสดีสวัสดีกับท่านผู้ชมคอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดับอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับเจ๊มวยนะครับเจ๊มวยนะครับงวดนี้มาแล้วจ้ะ สามตัวให้มานะครับให้มาสองชุดนะครับเจ๊มวยนะครับให้มานะครับให้หกหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้านะครับ สองตัวให้มานะครับผู้วิ่งให้หลักเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดเลยนะครับให้หลักเจ็ดมานะครับงวดนี้นะครับเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด กันนะครับกันให้หก ห้ามานะครับรวยรวยนะครับเจ๊มวยนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อ้อมสายแข็งนะครับอ้อมสายแข็งนะครับงวดนี้ให้มานะครับเน้นหลักแปดมาเลยครับ ใครชอบแปดจัดเลยนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับ สองตัวให้มานะครับแปด สอง แปด เจ็ด แปด หก แปด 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 สอง แปด เจ็ด แปด หก แปด แปด สามตัวนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สอง แปด หก ศูนย์ แปด แปด สอง แปด แปด หก แปด แปด เจ็ด แปด แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอ้อมสายแข็งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับ เอ็น เอ เอ็น นะครับ เอ็น เอ เอ็น นะครับเต็งโต๊ดนะครับยี่สิบชุดให้มานะครับ เอ็น เอ เอ็น นะครับไปกันยาวๆเลยนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง แปด เก้า สาม แปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด เก้า หก แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด หก สอง แปด หก สาม แปด หก สี่ แปด หก ห้า แปด หก หก แปด หก เจ็ด แปด หก แปด แปด หก เก้า แปด หก สองตัวนะครับตัดสองตัวนะครับ แปด เก้า แปด หก แปด แปด เก้า เก้านะครับ ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับเอาแอดมินคอแห้งเลยนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆมั่นๆทุกทุกท่านกราบสวัสดีครับ